สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เจ้าก็ส่งคนมารับตัวนางไปได้ พวกข้าไม่ปรารถนา จะเห็นนางก่อเรื่องอีกในอนาคต ข้าเชื่อว่าเจ้าคงจะควบคุมนางเอาไว้ได้ใช่หรือไม่ เจ้าค่ะ มีหอคณิกาที่ไหนบ้าง จะจัดการกับนางโรมของตัวเองไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะทำการค้าได้อย่างไรหรือ ไปเซียงซิวตัดสินใจขายใบค้าทาสให้หอคณิกาแห่งนั้น หลังจากอีกฝ่ายให้คำมั่นอย่างชัดเจน หลินเซียนจือจ้องไปเซียงซิวด้วยแววตามุ่งร้ายหมายจะเอาชีวิต คุณหนูหลิน ข้าอยากบอกเจ้าเสมอมาว่า เจ้าน่ะน่าเวทนานัก เจ้าคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไป จนหลงลืมไปว่าผู้หญิงควรจะเคารพให้เกียรติและศักดิ์ศรีของตนด้วย เมื่อใดที่รักใครแล้วก็ไม่ควรแบ่งใจไปให้คนอื่น ทุกอย่างจะเลวร้ายเมื่อเจ้ามีจิตใจไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง อย่างไรก็ตาม งานแบบนี้อาจจะเหมาะกับเจ้าแล้ว พอพูดจบไปเซียงซิวก็โบกมือเป็นสัญญาณ จากนั้นบ่าวรับใช้ก็นำตัวหลินเซียนจือออกไป อีกสิบวันจะมีงานเลี้ยงรับรองที่จวนลี่ออง วันนี้ไปเซียงซิวจึงออกมาซื้อของในตลาด แม้หลงเหิงจะไม่ชอบการเดินเล่นจับจ่ายซื้อข้าวของเท่าไร แต่เขาก็ยังมาเป็นเพื่อนนาง พวกเขาต้องเตรียมการสำหรับงานที่จะจัดขึ้น ต้องซื้อหาของที่จำเป็นต้องใช้ในงาน และเพื่อเดินเล่นเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้ไปเซียงซิวยังตั้งใจจะใช้โอกาสนี้ ซื้อเครื่องสำอางแป้งหอมและเสื้อผ้ามาตัดชุดอีกด้วย หากจะพูดถึงหลินเซียนจือ ในหอหวังชุนโรตอนนี้ นางเอกถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุด นางดูจะเป็นที่นิยมอยู่มาก ผู้ชายที่ไปเป็นแขกส่วนมาก จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและมีคนนับหน้าถือตา ทั้งหอหวังชุนโลจึงไม่เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามลูกค้า เหตุผลหลักที่ชายเหล่านี้พากันมาก็คือ ผู้หญิงของฮ่องเต้นั้นย่อมไม่ใช่สินค้าที่ใครจะมาลิ้มลอง เมื่อใดก็ได้ตามที่ใจปรารถนา ฮ่องเต้เองก็รู้สึกเหมือนโดนดูถูกอย่างยิ่ง เมื่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้น ทว่าเขาก็พยายามก้ำกลืนศักดิ์ศรี และตัดสินใจว่าจะไม่เอาเรื่องกับหลงเหิง อาจเป็นเพราะไม่มีทางเลือก เพราะยังไม่สามารถครอบครองอำนาจทางการทหารได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สองสามีภรรยาได้พบคนคุ้นเคยบางคน ขณะออกไปเลือกซื้อของวันนี้ จี้จังซูมาพร้อมกับอนุสองคน บ่าวอาวุโสหนึ่งคนและบ่าวคนสนิทอีกคนหนึ่ง มีข่าวร่ำลือมาว่าจี้จางซูถูกไล่ออกจากตระกูลจี้ เพราะเกรงว่าเขาอาจจะเป็นผู้ที่นำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล แม้เขาจะเป็นถึงบุตรชายคนโตของฮูหยินใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครสนใจในข้อนี้ ข่าวยังบอกอีกว่าจี้จางซูมีเงินติดตัวอยู่ไม่มาก กอบกับไร้ตำแหน่งหน้าที่ในราชสำนัก ชีวิตคงจะลำบากแน่ในอนาคต ไปเซียงซิวถอนใจ หยิบเงินสองพันตำลึง ยื่นให้เสี่ยวซือก่อนจะสั่งว่า เจ้าเอาเงินนี่ไปให้คุณชายจี้ บอกเขาว่าเป็นเพียงเงินเล็กน้อยสำหรับใช้จ่ายยามขัดสน อย่างไรก็เป็นเงินจากการขายหลินเซียนจือ ถือเสียว่าคุณหนูหลินชดเชยให้กับเขาแล้วกัน พระชายาทำแบบนี้ทำไมเจ้าคะ เป็นเช่นนี้สมควรอยู่แล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเองไม่ใช่หรือ ที่ดูคนไม่ออกเอง อย่าตระหนี่นักเลย อย่างไรเสียเงินนี่ ก็มาจากการกระทำที่ไร้ศีลธรรมอยู่แล้ว ไปเซียงซิวยืนยันให้เสี่ยวซือทำตามที่ตนสั่ง เมื่อนางกลับมาก็รายงานว่า จีจางสูรับเงินไว้และซาบซึ้งในน้ำใจของพระชายายิ่งนัก สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ ไปเซียงซิวพยักหน้ารับ สองพันตำลึงเป็นเงินที่มากพอสำหรับใช้จ่ายสักยี่สิบปี หากเขารู้จักใช้อย่างอดออม และน่าจะใช้ได้ทั้งชีวิต หากเขานำไปเปิดกิจการร้านค้า ข้าหวังว่าเขาคงไม่พูดอะไรถึงหลินเซียนจืออีก ไม่เลยเจ้าค่ะ เสี่ยวซือมีท่าทางไม่พอใจ เมื่อได้ยินชื่อผู้หญิงคนนั้น นางไม่เคยรู้สึกดีต่อหลินเซียนจืออยู่แล้ว ดีแล้ว ไปเซียงซิวเหมือนจะคิดอะไรอยู่ในใจ ขณะที่มองจี้จางซูเดินจากไป นางรู้สึกเหมือนศัตรูหายไปอีกหนึ่ง พอพูดถึงศัตรูก็นึกไปถึงซูยุน ผู้หญิงคนนั้นน่าจะหินสุดแล้วหากต้องจัดการ นางอดคิดไม่ได้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงยังไม่มีการเคลื่อนไหวเสียที หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับซูยุนหรือ หรืออีกฝ่ายโดนเขี่ยออกจากวังหลวงไปแล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องไปสงสารพวกเขาหรอก สมควรแล้วที่เป็นเช่นนี้ หลงเหิงเอ่ยย้ำ เจ้าค่ะจริงด้วย ข้าจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างกับญาติที่มาจากตระกูลหลง ท่านอ๋องจะไม่เล่าเรื่องของพวกเขาให้ฟังหน่อยหรือเจ้าคะ ไปเซียงซิวรู้ดีว่าตระกูลหลงเองก็ไม่ใช่ธรรมดา ใช่ว่าหลงเหิงจะไม่มีญาติพี่น้องอื่น เพียงแต่พวกเขาเลิกติดต่อกันเท่านั้นเอง แต่งานเลี้ยงครั้งนี้น่าจะเป็นงานที่พวกเขาต้องมา เพราะถือว่าเป็นวาระสำคัญ ไปเซียงซิวอยากรู้ว่าต้องรับมือกับคนพวกนี้อย่างไร แต่หลงเหิงกลับตอบคำถามเหมือนเดิมทุกครั้ง เจ้าจะต้องยุ่งยากไปทำไมเล่า ไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอก นางไม่ต้องสนใจพวกเขาจริงๆหรือ ไปเซียงซิวยังคงสงสัย แต่ฮูหยินผู้เฒ่าและบรรดาหมัวมัวที่ปกติชอบนินทาต่างก็เห็นด้วยกับหลงเหิง ในเมื่อไม่มีใครให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับนางได้เลย นางก็ตัดสินใจถามจากคนใกล้ตัว หญิงสาวอยากรู้ว่าญาติของหลงเหิงมีใครบ้าง เย่หมัวมัวเล่าทุกอย่างให้นางฟังโดยละเอียด ดูเหมือนหลงเหิงจะมีอาอยู่สองคนที่เป็นนายทหารทั้งคู่ ทว่าทั้งสองเป็นทหารชั้นปลายแถว อยู่ในลำดับห้าหรือหกเท่านั้น อีกทั้งไม่ได้เก่งกาจอะไรมาก สมัยก่อนบิดาของหลงเหิงจึงเป็นผู้จุนเจือครอบครัวแต่เพียงผู้เดียว ทว่าหลังจากบิดาของหลงเหิงจากไป บรรดาพี่น้องก็ได้แต่คิดว่าจะแบ่งสมบัติมาจากพี่ชายคนโตได้อย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าที่เป็นนายหญิงของบ้านในช่วงนั้น จึงต้องสู้รบปรบมือเพื่อปกป้องสมบัติที่มีไว้ เพราะเหตุนี้หลงเหิงจึงถูกส่งตัวไปฝึกทหารตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อเขาเริ่มประสบความสำเร็จทางการทหาร ฮูหยินผู้เฒ่าจึงตัดความสัมพันธ์และแยกครอบครัวออกมาตั้งแต่ก่อนที่หลงเหิงจะได้รับมอบตำแหน่งเป็นท่านอ๋องเสียอีก จบสิ้นกันทีกับการดูแลตระกูลหลัก หลังจากนั้นอาทั้งสองก็ตัดสินใจแยกครอบครัวออกมาด้วยเช่นกัน แต่ไม่มีใครประสบความสำเร็จ ไปเซียงซิวเก็บเรื่องราวที่ได้ฟังไว้เป็นข้อมูล ถึงจะไม่ใช่งานแต่งงานเสียทีเดียว แต่การเตรียมการก็อย่างยุ่งยากวุ่นวาย วันนี้มีแขกไม่คาดฝันมาหาไปเซียงซิวที่จวนลี่ออง ในที่สุดครอบครัวไปก็ปรากฏตัว มารดาไปเซียงซิวมาพร้อมกับน้องสาวของนาง ไปเซียงซิวอยากรู้มาโดยตลอดเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้าของร่างนี้ หญิงสาวอยากรู้ว่าพวกเขาคิดอย่างไรกับนาง เมื่อได้พบกัน ไปเซียงซิวก็รู้ทันทีว่าความงามของนางนั้นมาจากใคร มารดาของนางอายุย่างสี่สิบแล้วแต่ก็ยังโดดเด่นสะดุดตา น้องสาวของนางก็ไม่น้อยหน้า อีกฝ่ายมีอายุน้อยกว่าไปเซียงซิวแค่ปีเดียว ใบหน้างดงามหมดจด น้องสาวคนงามของนางมีนามว่าไปรงเอ๋อ นางมีบุคลิกที่คล้ายกับไปเซียงซิวฉบับดั้งเดิมในนิยายท่าทางหยิ่งเล็กน้อยแต่ก็ดูเชื่อฟังดี แม้ว่าสายตาจะคอยมองสำรวจไปรอบๆห้องก็ตามท่านแม่สบายดีนะเจ้าคะสบายดีแล้วเจ้าล่ะนางเซียวมองหน้านางด้วยแววตาฉ่ำน้ำ ไปเซียงซิวรู้สึกถึงเยื่อใยสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก ไปเซียงซิวมุ่งเข้าประเด็นสำคัญทันทีเมื่อทักทายกันเรียบร้อยแล้วเหตุใดท่านแม่หรือแม้แต่ท่านพ่อจึงไม่มีใครมาเยี่ยมข้าเลยเป็นเวลานานแล้วนั่นเป็นเพราะว่าน้องชายของเจ้าวุ่นอยู่กับการเตรียมตัวสอบยิ่งน้องสาวของเจ้าน้องสาวของเจ้ามีเคราะห์ตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานคู่มั่นนางยกเลิกการแต่งงานโดยไม่ให้เหตุผลสักคำเดียว ทำให้นางล้มป่วยมาเสียนาน ขณะพูดนางเซียวก็ลูบมือบุตรสาวคนเล็กน้ำตาเอ่อล้นสองตาของหญิงอาวุโส เหตุใดเขาจึงยกเลิกงานแต่งงานหรือ ไปเซียงซิวถามนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องสาวเป็นคู่หมายกับตระกูลใดและทำไมอีกฝ่ายหนึ่งถึงยกเลิกการแต่งงานเล่าทั้งหมดเพราะอีกตระกูลหนึ่งตัดสินใจจะมั่นหมายกับหญิงสาวจากตระกูลที่มั่งคั่งกว่าแทนพวกเขาคิดว่าเราไม่คู่ควรไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขา เราอยากมาหาเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือแต่พ่อของเจ้าไม่ยอมให้ข้ามาเพราะเหตุนั้นข้าเลยไม่ได้มาร่วมงานรับขวัญลูกชายของเจ้าพี่สาวท่านพ่อยังคงโกรธอยู่ที่ท่านไม่เชื่อฟังเลือกจะแต่งเข้ามาอยู่ที่จวนลี่อองแต่เมื่อท่านได้เป็นพระชายาแล้วท่านพ่อไม่ได้ว่าอะไรอีก รงเอ๋ออย่าพูดจาไร้สาระ นางเซียวปรามพางมองไปรอบห้องเหมือนเกรงว่าจะมีใครได้ยินที่พวกนางคุยกันคงจะไม่ดีแน่หากรู้ไปถึงหูของลี่อองไปเซียงซิวเข้าใจถึงความหมายในคำพูดของพวกนางได้ทันทีเหตุผลหลักที่พวกเขาไม่เคยมาเยี่ยมนางเป็นเพราะไปเซียงซิวคนก่อนสร้างปัญหาไว้ทำให้นายท่านไปไม่ยอมรับนาง แต่คำที่ว่าไม่เชื่อฟังนั่นหมายความว่าอย่างไร นางมองไปที่เสี่ยวซือโดยไม่ได้ตั้งใจ และสังเกตเห็นว่าเสี่ยวซือเองก็คิ้วขมวด แม้จะไม่ได้แสดงความเห็นออกมาก็ตาม ท่าทางของเสี่ยวซือบอกได้เลยว่านางไม่ประทับใจแม่ลูกคู่นี้นะ แม้ว่านางจะได้รับเลือกจากนางเซียวให้มาปฏิบัติไปเซียงซิวก็ตาม แต่สาวรับใช้อายุน้อยผู้นี้เรียบร้อยจนเกินไป นางไม่เคยพูดมากเกินกว่าที่ถาม และไม่เคยพูดให้ร้ายไปเซียงซิว ไปหลงเอ๋อทำปากยื่น แสดงอาการไม่พอใจ แต่เลือกที่จะไม่พูดอะไรออกมา ไปเซียงซิวเองก็ไม่ได้พูดอะไรมาก นางมีท่าทีสงบนิ่ง และรู้จักการวางตัวเป็นอย่างดี นางเซียวสังเกตการวางตัวของบุตรสาวคนโต นึกไว้ไม่มีผิด นางเปลี่ยนไปจริงๆ หลังจากได้เป็นพระชายา ตอนนี้นางดูหัวสูงขึ้นมาก เรามาพูดเรื่องอนาคตกันดีกว่า จากนี้ไปเราสองครอบครัวจะได้พบกัน และใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ข้ามาวันนี้ก็เพื่อหารือบางเรื่องกับเจ้า ท่านแม่ ท่านแม่พูดออกมาได้เลยเจ้าค่ะ นางเสี่ยวรีบพูดเข้าเรื่องที่ตนต้องการทันที ในฐานะที่เจ้าเป็นชายาลี่ และเป็นน้องบุญธรรมของหลงอ๋อง สถานะทางสังคมของเจ้าจึงไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว การแต่งงานของน้องสาวเจ้าก็สมควรต้องจัดการให้เหมาะสมด้วย ระยะหลังมานี้มีหลายตระกูลเข้ามาเจรจาจะสู่ขอนางจากเรา พ่อเจ้าและข้าไม่รู้จะเลือกใครดี ข้าจึงมาขอคำแนะนำจากเจ้า บางทีเจ้าอาจจะช่วยพวกเราตัดสินใจ และเลือกตระกูลดีๆให้กับเราได้ เข้าใจแล้ว โชคร้ายที่ข้าไม่คุ้นเคยกับตระกูลขุนนางในเมืองหลวงเสียด้วย ท่านแม่ ข้าไม่รู้จะให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้หรือไม่ ไปเสียงซิวคนเดิม เป็นเพียงหญิงสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง ถึงนางจะเลือกแต่งมาเป็นอนุของหลงเฮง แต่คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องนี้ หาใช่บิดาของนาง แต่กลับเป็นมารดาที่ยืนอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ความจริงที่ว่ามารดาของไปเซียงซิวอยากได้ความเห็นของนางนั่น ฟังดูดี แต่เปลือกนอกเท่านั้น ลึกๆแล้วไปเซียงซิวเป็นเพียงเหยื่อร่อตระกูลดีๆมาให้น้องสาว แต่ไปเซียงซิวไม่รู้จักไปหลงเอ๋อดีนัก หากนิสัยของนางเป็นเหมือนกับไปเซียงซิวคนเดิม น่าจะไม่เป็นผลดีกับครอบครัวที่นางจะแต่งงานด้วย ข้าชื่นชมตระกูลหนึ่งที่แน่ใจว่าเจ้าต้องคุ้นเคยด้วยเป็นอย่างดี นางเซียวหัวเราะออกมา นางแน่ใจว่าลูกสาวคนโตจะต้องช่วยได้แน่หากเป็นตระกูลนี้ตระกูลไหนหรือเจ้าคะหวังว่าคงไม่เหมือนที่เคยอ่านในนิยายที่น้องสาวขอแต่งงานมาเป็นอนุตระกูลเดียวกันหรอกนะพี่สาวคนโตเป็นพระชายาส่วนน้องสาวเป็นอนุไม่มีทางที่ไปเซียงซิวจะสนุกกับความคิดไม่ธรรมดานี้แน่ แม้จะมีใครต้องการให้เป็นแบบนั้นก็ตาม โชคดีที่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่นางเซียวคิดไว้ในใจ นางเซียวยิ้มกว้างพูดต่อว่าข้าคิดถึงบุตรชายคนโตของตระกูลซ่ง คุณชายซ่งเจียวเย่ ฮะไปเซียงซิวแทบจะบีบถ้วยน้ำชาในมือจนแตกละเอียด ขณะมองนางเซียวด้วยสองตาเบิกโพลง แค่สถานะของทั้งสองตระกูลเพียงอย่างเดียวก็เทียบกันไม่ติดแล้วหากไม่นับว่าเป็นน้องสาวของนางมีรูปโฉมที่งดงามเพราะครอบครัวปายเป็นเพียงตระกูลเล็กๆที่มีบ่าวรับใช้เหล่าห้าถึงหกคนเท่านั้น ส่วนซ่งเจียวเย่แค่เขาคนเดียวก็มีสาวรับใช้ส่วนตัวถึงสามคนในจวนก็มีบ่าวรับใช้มากมายแถมแทบทุกคนได้รับการศึกษามาอย่างดีอีกต่างหากซ่งเจียวเย่ไม่ได้สนใจผู้หญิงเพียงแค่รูปร่างหน้าตา เขาคงจะไม่ได้ชายตามองไปเซียงซิวด้วยซ้ำ หากนางไม่ได้ข้ามภพมาและมีความรู้มากกว่าหญิงอื่นๆในยุคนี้ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ก็มักจะหมายปองผู้หญิงที่มีพร้อมทั้งสมองและความงามในเวลาเดียวกันไปเซียงซิวมองแวบเดียวก็รู้ว่าไปหลงเอ๋อไม่ใช่ผู้หญิงฉลาดซ้ำร้ายหากดูจากท่าทางจองหองที่นางปฏิบัติต่อบ่าวรับใช้ในจวนลี่อองคุณชายซ่งคงจะแย่แน่หากต้องแต่งงานกับนางไปเซียงซิวทำเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบกลับ ท่านแม่เพียงแค่สถานะทางสังคมของทั้งสองครอบครัวก็ต่างกันมากพออยู่แล้วแค่คิดจะเอ่ยก็ยังเป็นไปไม่ได้เลยเทียบจากความสัมพันธ์ระหว่างจะเออท่านอ๋องที่คุ้นเคยกับคุณชายทรงจะเป็นการขอมากเกินไปเช่นนั้นหรือ แล้วอีกอย่างเจ้าก็เป็นถึงพระชายาสถานะสองครอบครัวก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันไม่ใช่หรือ นางเซียวยิ้มสถานะทางสังคมของทั้งสองครอบครัวต่างกันมากก็จริงแต่ลูกสาวคนโตของนางมีชื่อเสียงใหญ่โตในเมืองหลวง ชื่อเสียงของไปเซียงซิวเป็นที่เลื่องลืออย่างมากจนนางเซียวและสามีของนางอดจะภูมิใจไม่ได้เมื่อมีใครพูดถึงนาง ตาแก่จอมดื้อที่บ้านแทบจะไม่ให้พวกนางออกจากบ้าน แต่เมื่อใครต่อใครต่างมาสู่ขอลูกสาวคนเล็กของนางไม่ขาดสาย ก็ทำให้นางเสียหวังสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นที่นับหน้าถือตา แม้กระทั่งขุนนางระดับสี่ระดับห้าก็พากันมาขอไปโรงเอ๋อแต่งงาน ตั้งแต่รู้ว่านางโดนถอนมั่น ในนั้นมีชายสองสามคนที่อายุพอเหมาะ และอย่างหน้าตาดีอีกด้วย โชคร้ายที่หลังจากพินิจพิเคราะห์กันดีแล้ว พวกเขาก็ดูด้อยไปเลยเมื่อเทียบกับลูกเขยคนโต พวกเขาจึงเพ่งความสนใจมาที่ซ่งเจียวเย่ ไปหลงเอ๋อเคยพบซ่งเจียวเย่แล้ว และบอกว่านางตกหลุมรักเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางปักใจแน่วแน่ว่าจะต้องแต่งงานกับบุรุษผู้นี้ ตั้งแต่ที่จวนลี่อ๋องอยากได้ไปเซียงซิวมาเป็นอนุ เพราะคำร่ำลือถึงรูปโฉมที่งดงามของนาง ก็ทำให้นางเซียวเริ่มหวังสูง เมล็ดพันธุ์แห่งความทะเยอทะยาน ต้องการยกฐานะทางสังคมงอกงามในใจผู้เป็นแม่ ด้วยเหตุนี้เอง นางเซียวจึงยกเลิกการมั่นหมาย ด้วยวาจาของไปเซียงซิวกับอีกตระกูลหนึ่ง ก่อนจะส่งตัวลูกสาวคนโตเข้ามาในจวนนี้ และตอนนี้ก็ประจักษ์แล้วว่า สิ่งที่ตนตัดสินใจในวันนั้นถูกต้อง ไปเซียงซิวมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ได้เป็นถึงพระชายา แต่นางกลับไม่เคยติดต่อกลับมาที่บ้านเลยสักครั้ง เด็กไร้หัวใจ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะรู้สึกว่าที่บ้านตระกูลป่ายนี่ก็จะมีปัญหานะคะ ตอนนี้ก็แม่กับน้องสาวมาแล้วค่ะ ก็ต้องมาให้หาหลัวให้อีกนะคะ แล้วก็จะเอาคุณชายซ่งเจียวเย่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านางเอกจะจัดสรรหรือไม่หรือว่าจะมีการแก้เอ่อเขาเรียกอะไรดีนะก็คือครอบครัวป่ายก็ละทิ้งนางเอกของพวกเราอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่านางเอกจะถือโอกาสนี้ในการแก้แค้นหรือเปล่านะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ